ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อริยะชาแนลครับผม วันนี้จะพาท่านผู้ชม มาชม ดอกไม้มงคล หรือไม้มงคลพันธุ์ต่างๆครับผม และ เป็นไม้ประดับที่ความสวยงามเป็นไม้ฟอกอากาศ หลากหลายชนิดครับผม จะเป็นชนิดใดบ้างก็ ขอให้ท่านผู้ชมติดตามครับผม ว่าจะพาไปชมชนิดใดบ้างครับไม้มงคลไม้ประดับ ที่ความสวยงามครับและมีสรรพคุณ ทางไหนบ้างครับผมแต่ละสายพันธุ์ จะแตกต่างกันอย่างไรครับผม อริยะชาแนลวันนี้นำท่าน มาชมครับผม และจะพาไปแนะนำ ไม้มงคลพันธุ์ต่างๆครับผมอริยะชาแนล ฝากติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ ด้วยนะครับผมสำหรับ ช่องอริยะชาแนล ครับผมก็พร้อมแล้วก็ มาชมกันเลยครับผม ครับไม้มงคล อันดับแรกวันนี้ครับผมอริยะชาแนลนำทุกท่านมาชม นี่ครับ ว่านพัดนางชีครับผม ซึ่งกำลังออกดอกครับผมนี่ครับมาชมใกล้ๆเลยครับผม ดอกของเขา ก็เริ่มจะสวยงามครับผม นี่ครับ นี่คือช่อดอกของ ว่านพัดนางชีครับผมนี่ครับ สรรพคุณทางป้องกันคุณไสยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายครับผมนี่ครับ คอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้าบ้านครับผมนี่ครับ ว่านพัดนางชีครับผมกำลังสวยงามครับผม ใบของเขาก็จะ ออกเรียง สลับ นี่ครับลักษณะใบของเขา จะออกเรียง หน้ากระดานครับผมนี่ครับ จะเหมือนกับพัดครับผม นี่ครับ พัดนางชีครับผม จะมีใบเรียวยาวครับผม ออกใบของเขาจะเรียงสลับออกข้างๆครับผมนี่ครับ เหมือนกับพัดครับผม นี่ครับ ก็กำลังจะ ออกดอกครับผมครับนี่ครับ กำลังจะออกดอกครับ สำหรับ ช่อนี้ครับหรือต้นนี้ครับผม นี่ดอกของเขาครับ สวยงามมากครับผม ก็มีดอกสีขาวครับเกสรข้างในจะออกสีเหลืองๆนิดนึงครับผม ถ้าเขาเบ่งบานมาครับผม นี่ก็คือ ว่านพัดนางชีครับผม นี่ครับแตก ออกเป็นพุ่มครับผม นี่ครับ ก็ไปชม อันดับต่อไปครับผมไม้มงคลอันดับต่อไปครับผม ครับอันนี้ก็เป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งครับผม เป็นไม้ฟอกอากาศ ให้ความสวยงาม เป็นพันไม้เลื้อยทรงพุ่มครับผมนี่ครับ พันไม้เลื้อยทรงพุ่ม เป็นไม้ฟอกอากาศครับผมนี่ก็คือ ฟิโลเดนดรอนหยกเขียวมรกตครับผม ใบของเขาจะเป็นรูป หัวใจ เหมือนกับลูกศรครับผม เหมือนกับปลายลูกศรครับผมนี่ครับ เป็นรูปหัวใจวงรีรีครับผมนี่ครับ เรียวยาวเหมือนกับปลายลูกศรครับผม นี่ก็คือฟิโลเดนดรอนหยกเขียวมรกตครับผม ก็ให้ความสวยงามอีกชนิดหนึ่งครับเป็นพันไม้เลื้อย ไม้เลื้อยช้าครับไม้เลื้อยทรงพุ่มครับ นี่ครับ ก็ให้ความสวยงามอีกชนิดหนึ่งครับผมเป็นไม้ฟอกอากาศครับเอา ใส่กระถางเล็กๆไว้โต๊ะทำงานก็ สวยงามอีก แบบหนึ่งครับผม นี่ก็คือฟิโลเดนดรอน หยกเขียวมรกตครับผม ก็มาชมอันดับต่อไปครับผมนี่ครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ต้นถุงเงินถุงทองหรือว่านถุงเงินถุงทองครับผม ต้นถุงเงินถุงทองเขาจะมี3สี ต้นเดียวครับอยู่ในต้นเดียวครับ ออกใหม่ๆเขาก็จะออกเป็นสีเหลืองทองครับผม พอแก่ตัวมานิดก็จะออกเป็นสีเงินครับผมออกสีเงิน อมขาวครับผมออกเป็นสีเงินครับ แล้วก็มีสีเขียวอยู่ในตัวครับผมนี่ครับ ก็คือถุงเงินถุงทองครับผม นี่ครับใบของเขา เป็นลักษณะนี้ครับผม เป็นไม้มงคลไม้เสี่ยงทายเป็นไม้ประดับที่มีความสวยงามอีกชนิดหนึ่งครับผม เป็นไม้เสี่ยงทายก็หมายความว่าครับถ้า ท่านได้ปลูกแล้ว ต้นของเขามีถุงเงินถุงทองเป็นถุงเงินครับผม ลักษณะก็จะเหมือนกับกระเป๋าตังครับผมอยู่ตรง ท้ายตรงใบเขาครับผม ถ้ามีกระเป๋าตังออกมา ถุงใหญ่ครับผมถุงใหญ่ก็หมายความว่า ท่านจะมีโชคใหญ่เข้ามาครับถ้าถุงเล็กก็จะ มีโชคเล็กๆน้อยๆเข้ามาครับผม ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม นี่ก็คือถุงเงินถุงทองครับปลูกเป็นไม้ประดับที่ความสวยงามสบายหูสบายตา อีกชนิดหนึ่งครับผม อันดับถัดมาครับผมอันดับถัดมาก็ประเภท ลางครับผมนี่ครับ เป็นลางเงินลางทองลางหน้าครับผมก็เป็นสายพันธุ์ ประเภทลางครับผม นี่ก็คือลางเงินลางทองครับผม ส่วนนี้เป็นลางทองครับ ลางทองเขาจะมีขอบ สีเหลืองทองตรงกลางใบจะเป็นสีเขียว เส้นๆครับผมเป็นเส้นครับผม นี่ครับ ลางทองครับผมนี่เป็นลางทองครับ ก็เป็นไม้มงคลปลูกไว้ เรียกเงินเรียกทอง ปลูกไว้เสริมสิริมงคล ให้ แก่ผู้ปลูกหรือคนในบ้านครับผมนี่ก็คือลางทองครับ ส่วนลางเงินนี่ครับผม ลางเงินก็จะแตกต่างกันที่ใบครับผม ลางเงินเขาจะมีขอบเฉียว ทั้งสองข้างครับและมีตรงกลางเป็นสีทองครับผมเป็นขีด ตรงกลางครับผมตรงกลางใบครับผมนี่ก็คือลางเงินครับผม ส่วนดอกของเขาครับ ส่วนลางเงินนี่จะมีดอกที่ให้ความสวยงามครับผมดอกใหญ่ครับผม แต่ส่วนลางทองนี่ออกเขาจะ มีดอกเหมือนกับพับพึงตีนเป็ดครับผมดอกเขาจะเล็กๆครับผม จะไม่ดอกใหญ่เท่ากับ ลางเงินครับผมลางเงินจะดอกสี สวยครับออกสีชมพูอมม่วงนิดนึงครับผม ถ้าเป็นดอกของลางเงินนะครับ ส่วนลางทองเขาจะดอกสีขาวครับเป็นดอกสีขาวมีพังผืดอยู่ ดอกของเขาครับผม มีเกสรยาวๆสีเหลืองครับผม ดอกของเขาครับ จะ สวยงามแตกต่างกันครับผม อันดับต่อมาครับผมอันดับต่อมานี่ก็เป็นต้นเข้าพรรษาครับผมนี่คือต้นเข้าพรรษาครับ ต้นเข้าพรรษาจะมีสองสีครับเขาจะมีสีม่วง และก็สีเหลืองอมขาวนะครับนี่เป็นสีเหลืองครับ นี่เป็นสีเหลืองออกขาวครับผมนี่ครับ อันนี้ออกดอกแล้วครับผมดอกเขาจะเป็น สีขาว ครับผมสีขาวอมเหลืองครับผมนี่ครับ มีเกสรข้างในเป็นสีเหลืองครับผมนี่ครับดอกสีเหลืองครับ ก็คือ ต้นเข้าพรรษา สีเหลืองครับผมนี่ครับ ส่วนสีม่วงก็มีครับแต่ อยู่ตามป่าตามเขาเขาจะเยอะครับผมแต่นี่ จะมีสีขาวครับ สีม่วง ก็ ไม่ได้นำมาปลูกครับผม นี่ครับนี่มีสีขาวครับผมสีขาวหรือสีเหลืองครับผมนี่แหละ นี่ครับผม ต้นเข้าพรรษาครับผมก็เป็นไม้มงคล เขาออกช่วงเข้าพรรษาครับผมนี่ครับ ก็ออกดอกช่วงเข้าพรรษาเขาจะออกดอกประมาณ3 เดือนครับผมนี่ครับ หลังจากนั้นดอกเขาก็จะร่วงโรยครับผม ก็เหลือแต่ต้นของเขาครับผม ถ้าถึงฤดูแล้งเขาก็ใบของเขาจะยุบครับผม ก็เหลือแต่หัวของเขาครับผม พอถึงหน้าฝนเขาก็งอกเงยขึ้นมา หมุนเวียนไปเรื่อยครับผมตามปีตามเดือนของเขาครับผม นี่ครับ ต้นเข้าพรรษาครับผมสี เหลืองครับผม ต่อมาก็เป็น บรรดาบอนครับผมบอนพันธุ์ต่างๆครับ เป็นพันธุ์ ดั้งเดิม โบราณครับนี่ครับยังไม่ผ่าหัวผสมครับผม นี่ก็เป็นพันธุ์ดั้งเดิมครับนี่ครับ บอนสี พันธุ์ต่างๆครับ ยังไม่ใหญ่ครับผม ถ้าเขา โตเต็มที่เขาก็จะใหญ่มากครับเป็นบอนใหญ่ครับนี่ครับ อันนี้เพิ่งจะแตกหน่อออกมาครับเขาถูกฝน ก็เริ่มจะเขียวครับผม นี่ก็ เป็นพันธุ์บอนครับผมบอนพันธุ์โบราณครับผม ถัดมานี่ครับก็เป็นบอน นี้ก็เป็นอีเหนาครับ เป็นบอนพันธุ์อีเหนาครับผม แก่ตัวมาเขาจะออกเป็นสีขาวครับนี่เขาเริ่มกัดสีแล้วครับผม ก็ออก ใหม่ๆเริ่มแรกเขาก็จะเป็นสีเขียวหมดครับผมเป็นใบสีเขียวลักษณะนี้ครับผม พอ ใหญ่มาโตมาเขาก็จะเริ่มกัดสีเป็น สีขาวนี่ครับ สีเขียวเขาก็จะค่อยจางๆหายไปครับก็จะ เป็นสีขาวมาแทนที่ครับผมนี่ครับสีขาวแทนที่ครับเริ่มกัดสีแล้วครับผม นี่เป็นอีเหนาครับผม ถัดมาก็เป็นบอนสี โบราณเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับผมอันนี้ก็เป็น พันธุ์บัวแดงแคระครับผมต้นจะไม่ใหญ่ครับ เป็นพันธุ์บัวแดงแคระครับผมนี่ก็คือ บอนสี พันธุ์โบราณครับผม นี่ครับ นี้ ก็ เป็นบอนสีอีกชนิดหนึ่งครับเป็นลายสาวน้อยปะแป้งครับผม นี่ครับ สาวน้อยปะแป้งครับ นี่ครับ บรรดาบอน พันธุ์ต่างๆครับพันธุ์โบราณครับผม ถัดมาครับผมก็มาดูดอกไม้แปลกๆครับผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับผม นี่ครับดอกแปลกๆครับดอกยาวครับผมนี่ครับนี่ครับ ไม่รู้ว่าท่านใดทราบบ้างครับผม ดอกของเขาก็จะเหมือนกับดอกว่านไฟครับผมแต่ดอกว่านไฟดอกของเขาจะสูงขึ้นจากดินประมาณ 20 ถึง 30 เซนครับแต่นี่ดอกของเขา สูงประมาณ 80 เซนถึงเมตรได้ครับนี่ครับ นี่ครับ ดอกของเขาครับผมออก เป็นช่ออย่างนี้ครับผมนี่ครับ นี่ครับสวยมากครับดอกของเขาจะ ยาวมากครับผมก้านดอกจะยาวมากครับผม นี่กำลังเริ่มออกดอกครับผม ต้นเขาก็เหมือนกับต้นขิงต้นข่าครับผม ดูเผินๆก็เหมือนกับต้นสาวหลงครับแต่ไม่ใช่ครับ ต้นสาวหลงเขาจะ มี ดอกออกจากพื้นดินครับผมและมีดอกเหมือนกับดอกว่าน ดอกกระเจียวครับผม จะไม่สูงขนาดนี้ครับผม อันนี้ส่วนนี้ก้านดอกเขาจะสูงมากครับไม่รู้ว่า ชื่อของเขาเต็มๆเป็นดอกอะไรครับผม นะครับ ใบของเขาก้านของเขาครับผมก็เหมือนกับต้นขิงต้นข่าครับ ก็มีกลิ่นหอมครับกลิ่นหอมครับผม กลิ่นหอมครับ หลังใบเขาก็เหมือนกับกำมะหยี่ครับผม กลิ่นก็เหมือนกับกลิ่นแฮกนะครับคล้ายๆต้นเสาหลงครับ แต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรครับผม ก็ท่านใดทราบก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผม เนี่ยครับดอกของเขาบานเขาจะบานออกข้างๆอย่างนี้ครับผมจะออกเป็นช่อดอกอย่างนี้ครับผม ข้างในเขาจะเป็นออกสีเหลืองๆครับ ส่วนดอกเขาก็ออกเป็นลักษณะนี้ครับผม นี่ครับ ถ้าบานแล้วเขาก็จะออกมาอย่างนี้ครับผมนี่ครับไม่รู้ว่าชื่อของเขาเต็มๆชื่ออะไรครับ ท่านใดรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยครับผม นี่ครับ ต่อมาก็เป็นว่าน นี่เป็นว่านทิพยเนตรครับผม ก็สรรพคุณทาง หนังเหนียวครับผมประเภทหนังเหนียว ทางมหาอุดอย่างนี้ครับผม ก็ออกจาก ป้องกันอะไรนี่แหละครับผมนี่ครับเกี่ยวกับ หนังเหนียว ว่าน ทิพยเนตรครับผมนี่ครับ ทาง โบราณก็พูดไว้ว่าถ้า นักเลงตอนก่อนๆสมัยก่อนๆจะนำนิยมหัวของเขาครับ ไปเคี้ยวครับผมเคี้ยวทำให้ หนังเหนียวครับก็ พูดต่อกันมาอย่างนั้นครับผม ก็ไม่รู้จะ ความเชื่อนะครับความเชื่อของแต่ละบุคคลครับผม ครับ นี่ก็คือว่านทิพยเนตรครับผม ครับ ถัดมาก็เป็นว่านสบู่เหล็กครับผม ก็สรรพคุณก็คล้ายๆกัน กับ ว่านทิพยเนตรครับก็ใช้หัว ของเขาเหมือนกันครับผมนี่ครับ เกี่ยวกับหนังเหนียวนี่แหละครับผมช่วงก่อนๆครับ นี่ครับ ว่าน สบู่เหล็กครับผม ครับถัดมานี่ก็เป็น ว่านเศรษฐีขอด ทรัพย์หรือว่านเศรษฐีขอทรัพย์ครับผม นี่ครับดอกของเขากำลังตูมครับผม บานมาก็ ออก เป็นสีม่วงครับผม นี่ครับอันนี้กำลังตูมครับผมนี่ครับ นี่พอแก่มาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผมนี่ครับ นี่ช่อดอกของเขาครับ เป็นเมล็ดครับผมเมล็ดครับประมาณ4 เมตรครับผม นี่คือว่านเศรษฐีขอดทรัพย์ หรือว่านเศรษฐีขอทรัพย์ครับผมเป็นไม้เสี่ยงทายอีก ชนิดหนึ่งครับผม ปลูกแล้ว ใบของเขาขอดเข้าหาลำต้นครับหยิกงอครับ ก็เป็นไม้เสี่ยงทายว่าช่วงนั้นท่านกำลังจะมีโชคมีลาภเข้ามาครับถ้าปลูกแล้วใบ ชี้ตั้งครับผมอย่างนี้ก็ ช่วงนี้ท่านก็ยังไม่มีโชคมีลาภเข้ามาครับนี่ครับ ชี้ตั้งแบบนี้ครับ ยังไม่มีโชคมีลาภครับผม เป็นไม้เสี่ยงทายครับ ถ้าใบเขาขอดงอเข้ากับลำต้นอย่างนี้ ช่วงนั้นท่านกำลังจะมีโชคครับก็เป็น ความเชื่อของแต่ละบุคคลครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม ครับผมอริยะชาแนลก็แนะนำ ว่านมงคลหรือไม้มงคลไม้ประดับพันธุ์ต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชมไปคร่าวๆแล้วครับผม ส่วนข้างหลังนี่ก็เป็น ว่านกุมารทองครับผมว่านแสงอาทิตย์ครับ เขาออกดอกเรียบร้อยแล้วครับผมก็ มีแต่ต้นของเขาครับดอกของเขาก็ยุบลงไปแล้วครับผม ก็เหลือแต่ลำต้นครับก็ ช่วง เดือน 4 เดือน 5 ต้นของเขาก็จะไม่มีครับผม เขาก็จะเริ่มออกดอกจากพื้นดินช่วงนั้นประมาณเดือนเมษา ต่อพฤษภาดอกเขาก็จะออกครับก็จะให้ความสวยงามอีก ชนิดหนึ่งครับเป็นไม้เกี่ยวกับ ทางเมตตามหานิยม ป้องกัน คุณไสยปกปักคุ้มครองเนี่ยครับผม เป็นว่านกุมารทองครับผม ดอกเขาก็ เริ่มโรยไปหมดแล้วครับผมนี่ครับ นี่ก็เหลือแต่ก้านดอกของเขาครับ นี่ครับ ที่เหลือก็เหลือลักษณะนี้ครับผมดอกที่สวยๆก็โรยไปแล้วครับ เหลือแต่ก้านดอกของเขาจะเป็นลักษณะนี้ครับผม จะออกเหมือนกับตะกร้อครับออกทรงกลมครับผมเหมือนพระอาทิตย์ เหมือนพระอาทิตย์เต็มดวงครับผม ว่านกุมารทองหรือว่านแสงอาทิตย์ครับผม ครับอริยะชาแนลก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อ จะได้มีกำลังใจ หาคลิปใหม่ๆ มาฝากท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมีความสุข ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนครับผมสำหรับคลิปนี้ อริยะ ชาแนลลาไปก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม